ยังไง ยังไง เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ กะละแม แม่จะไปกินเตี๋ยวกับพ่อแม่เนี่ย เชิดไม่มองกูด้วยนะ กะละแม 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 แม่จะไปเฮ้ย แม่ไปกินเตี๋ยว ไปน้องลง ไม่ลงด้วยเอาสิ พอแล้ว ตัวเองได้เที่ยวแล้วรอบนึง แม่จะไปกินเตี๋ยวแล้ว หิวข้าว ลง ลง ตัวเองได้เที่ยวแล้วรอบนึง พอ ลง ลง ไอ้ ชวนแต่กันน่ะ มึงจะชวนแต่กันน่ะ กูเผลอปิดประตูแป๊บเดียวมึงก็ชวนกันอีกอะ กูละเบื่อ ลงเลย ไว้ไม่ได้ไปเว้ย ไว้ไม่ได้ไป ไว้ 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 เฮ้ย มึงก็ข้ามถนนสักทีสิ ไม่ต้องกลับบ้าน ว้าย มันหมานนท์ไง ว้าย เขียวหน้าหน้ามัน เขียวหน้าหน้ามันออกไป ว้าย ว้าย